นั่นแหละ เพื่อนๆอยากจะไปทำทานนะ
หน้าตาดีเหมือนกันเนาะ
มันจะเป็นคล้ายๆพิซซ่านะคะ
เตรียม สวัสดีครับครูตั๊ก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ FC
นี่สวัสดีพี่รถด้วยครับ วันนี้ครูตั๊ก บุกครัวช่อมะขาม ลุยครัวช่อมะขามมาทำเมนูอะไรเนี่ย
อ๋อไข่เจียวเห็ดฟางนะคะ ไข่เจียวเห็ดฟางนะคะก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็มีเครื่องปรุงก็มี นะคะมีไข่ครูตั๊กจะทำไข่5ฟองนะคะ5ฟองแล้วก็มีพริกขี้หนู แล้วก็มีใบโหระพาสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือเห็ดฟางที่เราไปบุก ที่นั่นนะคะแล้วก็น้ำปลาแค่นี้ค่ะ
ฟาร์มเห็ด
ฟาร์มเห็ดนะคะ
ฟาร์มเห็ด
ถ้าสมมุติว่ามี
คุณขวัญ
เพื่อนๆอยากจะใส่ไอ้ผงปรุงรสผงนัวก็แล้วแต่แต่ครูตั๊กใส่น้ำปลาอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยว
นี่ครับนี่เห็ด
เห็ดเลือกเอานะคะดอกแต่ต้องใช้ดอกแบบประมาณนี้ค่ะดอกตูมๆเนี่ยค่ะ ก็หั่นไม่ต้องหนามาก ประมาณนี้นะคะ มันจะคล้ายๆแบบพิซซ่า นะคะเห็ดนะคะหั่นบางๆประมาณนี้นะคะ ใช้ประมาณ 4-5 ดอกนะคะแล้วแต่ชอบนะคะ ใครชอบทานเห็ดก็อันนี้ล้างเรียบร้อย แล้วก็ผึ่งไม่ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะเนี่ยเราไป บุกฟาร์มเห็ดมา
ดูที่พี่โรจน์จะชอบไหม
ชอบสิเพราะว่าเห็ดพี่โดโด้ชอบทาน
แต่ไข่เจียวแล้วก็มีซอส
ใส่ทานกับซอสพริกศรีราชาซอสมะเขือเทศอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ อีกสักดอกหนึ่งอันนี้4 ดอกเอา5 ดอกค่ะ มันจะได้เข้าเนื้อถ้าหนามากมันก็จะไม่เข้าเนื้อ เรียบร้อยแค่นี้ค่ะ คุณตั๊กจะตอกไข่กัน
พี่ปุ๊กเอาใส่เป็นเมนูได้นะเกิดคลิปออกไป
คลิปออกไปก็พี่ปุ๊ก็
ไข่เจียวเห็ด
ไข่เจียวเห็ดฟาง
ฟาง
ไม่ยากค่ะ อร่อย มันจะคล้ายๆแบบหน้าพิซซ่าพี่ปุ๊
มันก็จะเป็น อะไรอะคนไม่ทานเนื้อใช่ไหมเป็นมังเอ๊ะมังสวิรัติเขากินไข่ไหม
ได้
ได้เนอะ
มังสวิรัติได้เลย แต่อาจจะใส่ซอส แต่เราจะใส่น้ำปลานะคะ ถ้าลูกค้าสั่งได้นะพี่ปุ๊ง่ายๆ ตีไข่ก่อนค่ะ ใส่น้ำปลา จะใส่ซอสก็ได้นะ แต่คุณตั๊กใส่น้ำปลา มันจะหอมพี่ปุ๊
เอา ตามชอบ
เอากระทะสไตล์ไหน
เนี่ยค่ะสไตล์เนี่ยค่ะหนูได้นะคะ
บาง
สไตล์นี่นะ
สไตล์ค่ะ
เลือกขาวเลือกขาวที่สุดเลยนะ
บอก
คนขัดปลาคนขัดไม่อยู่
อืม
เปิดปลา
กระทะดำน่ะคือประสบการณ์ของร้าน
ขัดเท่าไหร่ก็ไม่หายจานเดี๋ยวก็ดำอีกแล้ว
อ๋อมัน
ไอ้นั่นน่ะ
ไม่ออกแล้วล่ะเพราะว่า
ไฟ
ขายระดับนี้
ออกอาจารย์แต่ต้องมีเวลาขัดใช้กระดาษทราย
ใช่
ก็จะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ
ขัดเหล็ก ไม่มีเวลา
เห็ดฟางนะคะ เห็ดฟางลงไปเลย
น้ำมันต้อง
เดี๋ยวพี่ปุ๊เดี๋ยวหนูเอาน้ำมัน ตามด้วยนี่ค่ะ ไอ้พริกขี้หนู และใบโหระพา มันจะเป็นคล้ายๆออกมาเป็นกลิ่นพิซซ่านะพี่ปุ๊ เนี่ยทำให้ FC เราก็ได้นะ หรือเพื่อนๆ
ที่บ้านจะทานแต่ไข่เจียวใบโหระพาใส่พริก
อืม
แต่ไม่ใส่เห็ด
เนี่ยค่ะ
แต่ชอบใส่ใบ หอมดี
หอมนะ หอมแล้วก็หน้าตามันจะออกมาแบบอะไรล่ะ พิซซ่าคล้ายๆพิซซ่า มันจะหอม นะคะต่อไปเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันค่ะ
ขนาดไหนอะคะอาจารย์
ใส่เลยพี่ปุ๊
อาจารย์กะเอาเพราะว่าแต่ละไข่แต่ละอย่างใส่น้ำมันแตกต่าง
พอแล้วค่ะ
โอเค
แล้วก็
เมนูนี้ไม่ยาก
พอเร่งไฟเรียบร้อยแล้วก็จะผ่อนลงค่ะพี่ปุ๊ค่ะผ่อนเตาลงให้ครูตั๊กค่ะมันร้อนแล้วค่ะ
ร้อนยัง
พอใช้ไฟปานกลางในการทอดนะคะ
อ๋อ
ผ่อนตอนแรกไฟแรงนะคะ แล้วก็นะคะใส่แค่นี้นะคะ นั่นแหละ เพื่อนๆอยากจะไปทำทานนะ
หน้าตาดีเหมือนกันเนาะ
มันจะเป็นคล้ายๆพิซซ่านะคะพี่ปุ๊
เชิญค่ะมอบเตาหลิวพระราชทาน
เตรียม
<laughs> ได้เลยค่ะ
เตรียมจานหรือยังเตรียมจานหรือยัง
เดี๋ยวเตรียมจานให้นะคะ แต่ลองราด
ค่อยๆอันนี้ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรง เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน เห็นไหม ไข่เจียวเห็ดฟางของครูตั๊กนะคะ บุกครัวช่อมะขามนะคะ หอมเนี่ยมันจะหอมน้ำปลานะ ถ้าใครไม่ชอบน้ำปลาก็ใส่ซอสค่ะ ได้ค่ะ หรือใส่ซอสปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะคะ ไม่ว่ากัน แต่คุณตั๊กใช้น้ำปลาอย่างเดียวนะคะ มันก็หอมนะคะ เพราะว่า ไอ <coughs> เห็ดมันจะอร่อยอยู่แล้ว มันเป็นของธรรมชาติ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ยังมีน้ำมันอยู่ไอ้มียังไม่สุกนะคะ เราก็จะค่อยๆคนไป
ทอด ทอดใจเย็นๆเนาะ
ทอดใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุกนะคะ แล้วเราก็กลับไปกลับมาเพื่อที่จะให้ไข่มันออก
หมุนหมุน
หมุนหมุน หมุนหมุน พี่ปุ๊
นี่หอม
<laughs> หอมมากเลย นี่ค่ะ
หอมแล้ว
คุณต้องจะกลับไข่นะคะ อย่าได้ตะหลิวอีกอันนึงอ่ะพี่ปุ๊
นี่ไงข้างหลังคุณนะกลับหลังหันกลับหลังหันกลับหลังหัน
ตะหลิว นะ นี่ มันก็จะออกมางามงามนะเนี่ย นะคะ
หอม
พี่โดชอบแน่นอนนะคะ เหลืองหอมอร่อย
เห็ดติด ข้างหลังข้างหลัง
ก่อนอื่นพอเรา กลับข้างแล้วก็ค่อยๆทอดไปค่ะ มันก็จะเหลืองเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ แล้วก็เวลาเราจะยกขึ้นเราก็จะเร่งไฟหน่อยเพื่อไล่น้ำมันพี่ปุ๊
อืม
เนี่ยเมนูนี้สามารถสั่งได้นะคะ ร้านช่อมะขามค่ะ คุณตั๊กมาเปิดเมนูใหม่ให้ร้านช่อมะขามนะคะครัวช่อมะขามนะคะ
ครัวช่อมะขาม
แล้วเพื่อนๆก็พี่ปุ๊ทำเก่งกว่าคุณตั๊กนะคะ เพราะพี่ปุ๊เป็นระดับ ฝีมือปรมาจารย์ในการทำอาหารอยู่แล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะพี่ปุ๊เขาจบทางด้านอาหารมานะคะ คุณตั๊กก็มานำเสนอเมนูใหม่นะคะตอนนี้คุณตั๊กก็จะเร่งไฟนะคะ ไล่น้ำมัน
อย่างนี้ต้องมาทุกวันแล้วเมื่อมาทุกวันแล้วอาจารย์จะได้เอาหาสูตรแปลกๆจากอาจารย์จ้ะ
เรียบร้อยค่ะ พี่ปุ๊ตั๊กขอไอ้ที่อันนี้ได้ไหมคะ ใช้ได้ไหม
ใช้ได้เขาเอาไว้ใช้
ได้ทุกอย่างไม่เก็บตังค์ค่ะ ไม่เสียค่าเช่า
นี่ น้ำมันก็ยังจะคงเดิมอยู่นะ นะคะ มันไม่อมน้ำมัน เราไล่น้ำมันแล้ว ปิดแก๊สพี่ปุ๊บปิดแก๊สยังไงอะพี่
โอเคเก่งแล้วโหมาแป๊บเดียวเก่งเลย
<laughs> เพราะไม่ใช่บ้านเรา
ไม่ใช่บ้านเรา อาวุธ
อาวุธในการทำ นี่มันจะเหลืองหอมอร่อยนะพี่ปุ๊
อืม
นี่พี่ปุ๊
เรากลับหลังหันไหม เห็ดรู้สึกเห็ดมันไปอยู่อีกฝั่ง
ใช่ค่ะเห็ดเดี๋ยว วิธีกลับหลัง
วิธีกลับหลังหัน นี่ใช่ความสวยงาม
สวยอ่ะพี่ปุ๊ มันเหมือนพิซซ่าเลยนะพี่ปุ๊นะ
ซับมันหน่อยนึงอาจารย์
ซับมัน
ดูนะเสร็จแล้ว
อร่อยนะพี่ปุ๊เนี่ยแป๊บนึงนะคะ นะคะเดี๋ยวคุณตั๊กขอถ่ายรูปแป๊บนึง
โอนตินเดียวอ่ะ
น่าอร่อยมากเลยค่ะหอมหอมพี่ปุ๊สุดยอดเลย ไปเลย
ไปพีเจด้วย
ไปพีเจ
พี่โดหิวยัง
แล้ว
กินข้าวก่อนขึ้นไป
จุนะ
นี่ครับ
จุนะ
นี่ฮะ ไข่เจียว เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวไปอเมซอนนะครับ ไข่เจียวเห็ดฟาง เพื่อนๆเดี๋ยวจะชิมของที่ภรรยา ตั้งใจรังสรรค์ให้ทำ ไข่เจียวเห็ดฟางใช่ไหม นี่ต้องขอบคุณพี่น้องด้วยนะครับสำหรับกาแฟร้อนๆผมชอบเครื่องชงกาแฟที่นี่มากเลยอ่ะมันมีครีมม่า เดี๋ยวต้องชิมอันนี้ก่อนเมียทำ ต้องชิมก่อน นี่เขาใส่เห็ดแบบตุมๆเลยอ่ะเพราะเห็ดเรา เอามาเอง เดี๋ยวเอาซ่อมขอ ชิมเปล่าๆก่อนนะ
รสชาติเป็นยังไง
นั่ง
รสชาติกลมกล่อมไหม
ใช่ หวาน
หวานเห็ดแบบ
แต่ว่าคุณทอดได้เก่งมากอ่ะเพราะว่าพี่ปุ๊กเขาบอกว่าเห็ดเนี่ยมันจะมีน้ำ แต่คุณทอดแล้วมันไม่แฉะแปลว่า
ใช้ได้ไหมพี่เปิ้ลได้นะ
ใช่ เอามาฝึกงานเอามาเป็นฝึกงานทำครัว แต่ว่าไข่เจียวน่ะมันต้องกับซอสศรีราชาครับผมชอบ อันนี้เป็นซอสศรีราชาที่เพื่อนผม คุณชายหนึ่งเขาแนะนำนะเขาเป็นคนเขาอยู่ที่
ศรีราชา
ศรีราชา เขาก็บอกว่า คนศรีราชากิน เนี่ยกินซอสยี่ห้อนี้ต้นตำรับให้ดูแวบๆไม่เขาไม่ได้ค่าโฆษณา <laughs> พี่ปุ๊กลองเนี่ยรสชาติเขาจะ ไม่เหมือน รสชาติต้นตำรับต้องพูดว่ารสชาติต้นตำรับของคนศรีราชา
เห็ด
อาจจะมีเป็นบางห้างแต่ว่าไม่มีขายทั่วไปเนี่ยฮะ เนี่ย เขาบอกคนศรีราชาจะกินยี่ห้อนี้
อ่ะพี่โดตักอะไรลูก
คนศรีราชาเขาบอกเองเขาบอกคนศรีราชากินยี่ห้อนี้ พี่โรก็กินเห็นไหมเนี่ยว่าเบาๆเบาๆมันฝามันไม่ได้มีเจาะรู
เบาๆครับ อ่า
เราจะไปหาซื้อเราต้องไปหาซื้อที่ศรีราชาอย่างเดียวเหรออาจารย์หรือว่าเขามีส่งตาม
มันเผ็ด มี ใน ลาซาด้า
อ๋อ
ในอะไรอย่างนี้ก็มี
อ๋อสั่งในลาซาด้าเหรอ
เดี๋ยวนี้ สั่งได้ครับ
อ้าวแล้วถ้าเรา
แต่ว่าตามห้าง
ตามโชห่วยอะไรเงี้ยไม่มีเหรอ
ไม่ค่อยมีวางขายตามห้างดังๆผมเดินหาก็ไม่ค่อยมี
อืมทำไมอย่างนั้น
มันจะมีแต่ยี่ห้อนี้แหละมันจะมีแต่ยี่ห้อที่ชื่อศรีราชาแหละ
ศรีราชามีหลายหลายหลายพี่เปีย
เนี่ยพี่โดก็ชอบ
หายสาบสูญเลย
แม่ชิม
แม่
แม่
ชิมของตัวเองหน่อย
อร่อยแน่ อีป้อมมาเร็ว
สองท่าน ทางนี้เขาไม่ค่อยทานข้าวเช้ากันนะฮะ คนทางนี้แต่พวกผมเนี่ยพี่ปุ๊กเห็นไหมพี่โดบอกหิวข้าวเพราะ7 โมงกว่าเขากินแล้วอะ แล้วก็มื้อเช้าเรากินเยอะจะเป็นมื้อสำคัญจะกินมื้อเช้าเยอะ กลางวันก็ไม่ค่อยทานละ เย็นก็อ่อน
โดโด้นี่เขาข้าวขาวไม่ได้เลย
ๆไม่กิน
แต่วันนั้นน่ะดีใจมาก
คือต้องอร่อยจริงๆต้อง
ดูใน YouTube ที่น้องทานข้าว
ครับ
ที่แบบเห็นเป็นสีดำๆอ่ะแล้วน้องกินข้าวได้อ่ะ
ฮะ ฮะ
เออก็แปลกเนาะ
ต้องหิวจริงๆหรือว่ากับข้าวอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
สีดำอ่ะวันนั้นที่แม่สั่ง
เดินทางที่กำลังเดินทางไปอุดร
ใช่แล้วโดโด้กินข้าวสองสี
อร่อยมากไข่เจียว
อ่ะ โอเคครับ
แต่ปกติแม่ตั๊กทำให้กินที่บ้านนี้โดโด้จะทานอะไรข้าวผัด
ข้าวผัด
ข้าวผัดผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
แล้วก็อะไรอีกอะที่เป็น
ต้มยำอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
แต่ต้มยำนี่ต้องทานกับข้าวสีขาวอะค่ะ
นี่เดี๋ยวกินข้าวผัดกะเพราอยู่อีกคลิปหนึ่งนะเพื่อนๆพี่ปุ๊กรังสรรค์เมนู
นะคะ
ตั้งอกตั้งใจผัดมาก ขั้นตอนแบบสุดยอดเลยฮะ อืม
รสอ่อนๆนะอาจารย์
อร่อย
อร่อยมาก
งั้นก็ คลิปนี้นะฮะไข่เจียว ของครูตั๊ก ไข่เจียว
โดโด้พี่ขอชิมหน่อยดิ
<laughs>
พี่อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่พี่ว่าพี่ได้นะ
ไข่เจียวเห็ดฟาง
อืม
ครับ
ครับ
ข้าวผัดเขาจะออกแบบว่าเผ็ดๆแล้วก็มันๆแล้วก็เค็มๆไม่หวานนำ
เจอกันคลิปต่อไปครับ ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ